ย้ายมาเพราะเงิน ยอนส์สันเผยเหตุล้มเหลวกับบุรีรัมย์ กองหน้าชาวสวีเดนเผยสาเหตุที่โชว์ฟอร์มไม่ออกกับปราสาทสายฟ้า พร้อมยอมรับส่วนหนึ่งที่ย้ายมาเพราะเงิน ลาสมุส ยอนส์สัน กองหน้าชาวสวีเดนของเฮลซิงบอก เปิดเผยว่าปัญหาเรื่องสภาพอากาศเป็นอุปสรรคสำคัญจนทำให้ตนเองโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนักสมัยค้าแข่งกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่โตโยต้าไทยลีกเมื่อช่วงเลก 2 ฤดูกาล 2019 กองหน้าดีกรีทีมชาติสวีเดนวัย 30 ปี ยิงได้เพียง 1 ประตูจาก 19 นัดรวมทุกรายการ ทำให้ต้องแยกกับทีมอย่างรวดเร็ว โดยย้ายกลับไปอยู่กับทีมเฮลซิงบอกในปัจจุบันเป็นครั้งที่ 3 ยอนส์สันกล่าวให้สัมภาษณ์กับสื่อ Expressen ว่า มันก็สนุกนะ แต่ในเวลาเดียวกันผมเดาว่าผมคงไม่สามารถรับมือกับสภาพอากาศที่ร้อนได้ดีพอ ผมไม่สามารถโชว์ฟอร์มอย่างเต็มที่ได้เมื่ออากาศร้อน ถ้าคุณไม่เคยลงเล่นในสภาพอากาศร้อนแบบนี้มาก่อน มันก็จะใช้เวลานานมากสำหรับผมในการเค้นฟอร์มออกมา อย่างไรก็ตามแม้จะเค้นฟอร์มไม่ออก แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่เสียใจที่ครั้งหนึ่งเคยย้ายมาค้าแข้งที่เมืองไทย ไม่เลยนะ มันแทบจะไม่มีเรื่องที่ผมเสียใจตลอดทั้งอาชีพการค้าแข้งของผม มันยอดเยี่ยมนะในท้ายที่สุด ด้วยเพราะผมย้ายกลับไปที่เฮลซิงบอก สโมสรที่ต้องการผม ดังนั้นผมจึงซาบซึ้งใจมาก ผมจะไม่โกหกนะ เมื่อคุณอายุเข้า 30 ปี คุณจะเริ่มคิดถึงเรื่องหลังชีวิตค้าแข้ง ผมไม่ได้อยู่สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และทำเงินได้มหาศาล ดังนั้นมันชัดเจนว่าเรื่องเงินมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจไปค้าแข้งในประเทศไทย ยอนส์สันกล่าวให้สัมภาษณ์ปิดท้าย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือน คุณแอบเหงาที่เสาไฟ คุณวรพงษ์ นิยมญาติ คุณคิวส์เปเปอร์มาเช่